ADS 151 จ็อบ 5 รหัสนักศึกษา 5201268 ข้าพเจ้านางสาวบุษราบุญมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมา present งานเรื่องวงจรสินค้าแต่ละขั้น วงจรสินค้ามีอยู่ 4 ขั้นคือ 1. ขั้นแนะนำ 2. ขั้นเจริญเติบโต 3. ขั้นโตเต็มที่ และ 4. ขั้นตกต่ำ ขั้นแนะนำที่ฉันเลือกคือโทรศัพท์มือถือของเจเน็ตเพราะมีการโฆษณามากในช่วงนี้ จะเห็นได้ชัดทางสื่อโฆษณาที่มีพรีเซนเตอร์เป็นดาราชื่อดังคือปอย ตรีชฎา ขั้นเจริญเติบโตที่ดิฉันเลือกคือโทรศัพท์ของโนเกีย เพราะยอดขายของโนเกียกำลังเจริญเติบโตมากในช่วงนี้ ขั้นโตเต็มที่คือชาเขียวเพียวริคุ เพราะว่ายอดขายค่อนข้างช้าลง เพียวริคุจึงมีการปรับปรุงรสชาติใหม่ใหม่ๆขึ้นมา ขั้นตกต่ำที่ดิฉันเลือกก็คือโมโตโรล่า เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าจะไม่มีโฆษณาออกมาให้ชมแล้ว ยอดขายยังลดลงเรื่อยๆ จึงทำให้บริษัทโมโตโรล่าอาจจะขาดทุนและเลิกผลิตได้ในที่สุดค่ะ